สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Rival Star Horse Racing นะครับเป็นเกมแข่งม้าฟาร์มม้านะครับ เพาะพันธุ์ม้าได้ด้วยนะครับ ดู ตอนนี้ผมก็เล่นเป็น ไอ ดี ที่สองแล้วครับเนี่ย ตั้งมาถึงเลเวลที่สิบสามแล้วครับ ก็ เติมไปบ้างครับมีเติมเติมเงินไปบ้าง ซื้อม้าพวกนี้ม้าสีสันที่สวยๆส่วนมากเขาจะ เอามาวางขายครับ แพงเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่แพงแพงเหมือนกันแต่ละตัวก็อยู่ราว ประมาณไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นเป็นม้าที่ผมพอได้ครับม้าตัวเล็ก หกดาวครับ ก็สีสัน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เล่นง่ายครับเล่นถ้าสายฟรีก็เล่นยาวๆครับค่อยๆเก็บ ของมาอัพเลเวล ในโหมดต่างๆถ้าสายเติมก็จะไวหน่อยครับ แล้วก็ ผมก็เติมไปเยอะเหมือนกันครับเติมไปบ้าง หลายตกเกือบหลายพันนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อครับ ตัวนี้ซื้อมาในราคาเก้าร้อยยี่สิบห้าบาท เป็นม้า เจ็ดดาว สีสันสวยงามทีเดียวครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันครับเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทเหมือนกัน ม้าหกดาวครับ เล่นง่ายครับ มีเพาะพันธุ์ม้า บีด นี่ครับ เลือก ที่เป็นม้าของระบบก็จะเสียเงินเสียเสียเสียทองในค่าผสมพันธุ์ครับ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นที่เอามาแบบถ้าเสียเงินก็ต้องสวยทั้งนั้นครับ ส่วนม้าที่เราเพาะกันเองก็สีสันก็จะประมาณนี้ครับก็ไม่เท่าไหร่ครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นม้าลูกเพาะที่เกิดที่ผมผสมขึ้นมาเอง นี่ครับสีประมาณนี้ครับไม่ค่อยสวย มีสวยสุดก็ตัวนี้ครับ ที่สีคิดว่าใช้ได้เลยครับ ตัวนี้ครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นม้าลูกเพาะแต่ว่าไม่ใช่เกรด A หมดครับจะเป็น A บวก A A บวกแล้วก็ บี บี ครับ ครับ เพื่อนลองโหลดมาเล่นกันดูครับ สนุกครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะลองขี่ม้าแข่งให้ดูนะครับ ทีนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ